สวัสดีครับ ผมพิระเดช Maxilift ไทยแลนด์นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้แนะนำในเรื่องของเครนติดรถปิกอัพรุ่น ห้าสิบจุดสอง วันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ เครนติดรถปิกอัพรุ่น เอ็ม แอล หนึ่งร้อยสิบจุดสาม นะครับ รุ่นนี้ยกน้ำหนักได้มากสุดถึง หนึ่ง ตัน น้ำหนักตัวเครนเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ วันนี้เราจะมาชมกันนะครับว่าทำไมคนถึงเลือกใช้แบรนด์นี้มาไม่น้อยกว่า สามสิบ ปี คุ้มค่าและปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน เรามาชมกันนะครับครับโครงสร้างตัวเครนนะครับทำจากเหล็กเกรดพิเศษ เอส เอส เอ บี จากประเทศสวีเดนนะครับสามารถรับแรงตึงเครียดได้ หนึ่งพันสามร้อย เมกะปาสคาลนะครับซึ่งทำให้มีความแข็งแรงทนทานและน้ำหนักตัวที่เบามากๆครับครับเสาเครนนะครับสามารถหมุนรอบตัวได้ สามร้อยสามสิบ องศานะครับด้วยระบบเฟืองเกียร์ขับหมุนพร้อมบูชนะครับและตลับลูกปืนพร้อมยังมีช่องอัดจระบีนะครับเพื่อช่วยในการหล่อลื่น ครับชุดวาล์วนะครับมีหน้าที่จ่ายและป้องกันน้ำมันไฮดรอลิกย้อนกลับนะครับและมีระบบการตัดอัตโนมัติเพื่อป้องกันการทำงานที่เกิดอุบัติเหตุนะครับในกรณีฉุกเฉินครับชุดโซ่พร้อมตะขออัลลอยนะครับเกรดพิเศษนะครับที่มีค่าความแข็งแรงทนทานและมีความปลอดภัยในการใช้งานที่ได้รับมาตรฐานสูงนะครับ ครับการ control นะครับสามารถเลือกใช้งานได้ สอง ระบบนะครับระบบแรกนะครับการใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับควบคุมระบบมอเตอร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับระบบที่สองนะครับการใช้แรงโยกก้านปั๊มมือระบบไฮดรอลิกนะครับสามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมครับครับชุดขาค้ำยันไฮดรอลิกนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่ถูกออกแบบให้ติดตั้งกับรถปิกอัพและรถบรรทุกนะครับเพื่อช่วยความมั่นคงให้กับตัวเครนนะครับและแนวระนาบในการทรงตัวเวลายกของนะครับอะไรบ้างครับคุณลูกค้าสำหรับเครน Maxilift นะครับรุ่น เอ็ม แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสาม นะครับซึ่งมีน้ำหนักตัวเครนที่เบานะครับและสามารถยกน้ำหนักได้มากสุดถึง หนึ่ง ตันนะครับสมฉายาของเขาแอนเคนนะครับสุดท้ายแล้วนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ Maxilift ของเราสามารถติดตามได้รายละเอียดที่ผมขึ้นอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับแล้วก่อนจะจบนะครับอย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเรานะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ